เขา <coughs> สอบเทียบจะได้จบไวๆไหม มันก็เข้ามหาลัยเร็ว แต่ว่า มันหนูว่าแล้วแต่คนด้วย เอ๊ะ แล้วก็เข้ามหาลัยเร็วแหละ แต่บางคนเขาก็แบบ อืม ยังไงอะ บางคนก็เข้าสอบ จี อี ดี แบบที่หนูเคยอ่านมานะในเน็ตอะไรเงี้ยเขาเรียนต่างประเทศมา แบบจบม สี่ กลับมา แต่ว่าเขาไม่อยากเรียนม ห้า ม หก เขาก็แบบสอบ จี อี ดี เพื่อเข้ามหาลัยไปเลยอะไรอย่างงี้ หนูก็ไม่อยากเรียนม ห้า ม หก หนูก็เลยแบบสอบ จี อี ดี เหมือนกัน แต่ว่าจะจบเร็วหรือไม่จบเร็วหนูคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับตอนที่เราเรียนมหาลัยอะค่ะ ว่าเราจะผ่านไหมค่ะ มีวิธีคลายเครียดยังไงเวลาอ่านหนังสือเยอะๆ แต่ก่อนหนูก็ฟังเพลงนะมันก็แบบหายเครียดมันก็ผ่อนคลายขึ้น แต่ตอนนี้มันไม่หายค่ะทุกคน มันปวดหัวมากเลย อ้าว วิวชอบเรียนวิชาอะไร ไม่มีวิชาที่ชอบค่ะ ดู Underclass ยัง <coughs> ดู Underclass แล้วค่ะ เสียงเป็นไรเนี่ย ดู Underclass แล้วค่ะ หนูดูไปแค่ อี พี แรกเองอะวิวชอบชุดเต็มชุดไหน ไม่บอกค่ะ ต้องรอดู วิวเรียนมหาลัยไหนไว้ เล็งไว้แล้วค่ะ แต่ว่า ขอเข้าให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกเอาพรุ่งนี้ อี พี เดียวเหรอหนูก็นึกว่ามีเป็นหลาย อี พี แล้ว มาทุกวันอาทิตย์อ๋อ โอเคค่ะ เธียเตอร์ใหม่เป็นไงบ้าง ก็ ก็พอใช้ได้ค่ะหนักหน่วงพอใช้ได้ค่ะ ห้าทุ่มครึ่งแล้ว พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหน่อยขอให้ ขอให้สอบผ่านนะคะสู้ๆแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือด้วย เจอพี่เต้นบ้างเปล่าเจอครับผม อยู่ดู Netflix ไหม ไม่ดูค่ะ ไม่ดูหนังอะไรเลย วิวขึ้นมอะไรแล้ว วิวต้องขึ้นมห้าค่ะ แต่ว่าวิวออกมา สอบ จี อี ดี ค่ะ วิวฟังเพลงอะไรอยู่ ฟังเพลง อันไหนคือชื่อเพลง อ่ะข้างหน้าหรือข้างหลัง น่าจะ เมษาค่ะ ใช่ไหม ใช่ ดูวันที่เรียงดูแล้วค่ะ คือสมัครมาดูวันเทคแล้วก็ส่งต่อให้แม่ ให้แม่ไว้ดูต่อ สอบให้ได้นะรีบกลับมาหาแฟนๆได้เลยครับ